เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
ตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมแบบผังงาน การเขียนอัลกอริทึมเงินเก็บสะสมเพื่อซื้อโทรศัพท์เคลื่อนที่ เริ่มต้น รับข้อมูลเงินเก็บสะสม ถ้าเงินเก็บสะสมน้อยกว่า แปดพัน บาท กลับไปสะสมเงินต่อ แต่ถ้าเงินเก็บสะสมมี แปดพัน บาทขึ้นไป สามารถนำเงินไปซื้อโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ จบ การเขียนอัลกอริทึมการส่งอีเมล เริ่มต้น ลงชื่อเข้าใช้อีเมล อัปโหลดไฟล์ที่ต้องการ เลือก email address ผู้รับ ถ้ามีหรือทราบ email address ผู้รับ ส่งอีเมล จบ แต่ถ้าหากไม่มีหรือไม่ทราบ email address ผู้รับ ติดต่อขอ email address ส่งอีเมล จบ การเขียนอัลกอริทึมสภาพอากาศ เริ่มต้น รับข้อมูลสภาพอากาศ ถ้าฝนตก อยู่บ้าน จบ แต่ถ้าไม่ตก ออกไปเที่ยวสวนสนุก จบ การเขียนอัลกอริทึมการแปลงเงินบาทเป็นดอลลาร์ เริ่มต้น รับข้อมูลจำนวนเงินบาท เก็บไว้ในตัวแปร m คำนวณค่า m หาร สามสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด เก็บผลคำนวณที่ได้ไว้ในตัวแปร m แสดงข้อมูลหรือผลลัพธ์ print m บวกดอลลาร์ จบ การเขียนอัลกอริทึมการออกกำลังกาย เริ่มต้น ออกกำลังกาย วิ่งรอบสนาม ยังไม่เหนื่อยใช่หรือไม่ ตัดสินใจ ถ้าใช่ กลับไปวิ่งรอบสนามต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ เดินทางกลับบ้าน จบ